จวดพี่น้องจวดซานาโมมีดอกซานี่จวดอย่างเดียวไอเทมที่แฟนบอลหงแดงตัวจริงห้ามพลาดเสื้อฉลองแชมป์ลิเวอร์พูลพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วใส่เฉลิมฉลองความสำเร็จสุดยิ่งใหญ่ไปพร้อมกันเสื้อคุณภาพดีในราคาเบาๆเพียงสามร้อยบาทรวมจัดส่งแล้วพร้อมส่งถึงหน้าบ้านสั่งเลยคลิกที่ลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ วงการลูกหนังเสียงแตกนะครับลินิเกอร์กับอารันเชเลอร์ผิดหวังกับพฤติกรรมแฟนหงส์บางกลุ่ม โห่ใส่เทนหลังมีข่าวเตรียมอำลาแอนฟิลด์นะครับ เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกฟุตบอลนะครับหลังมีรายงานมาว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาขวัญใจเด็กปั้นของลิเวอร์พูลถูกแฟนบอลบางส่วนโห่ใส่ในเกมที่ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามพบกับอาร์เซนอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่มีข่าวแพร่สะพัดว่าดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ได้ตัดสินใจย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีเรอัลมาดริดเป็นจุดหมายปลายทาง แม้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนใหญ่นะครับจะยังคงปรบมือให้กับการกลับมา การลงสนามของเทนต์แต่เสียงโห่จากแฟนบอลบางกลุ่มก็ดังพอนะครับที่จะสร้างความผิดหวังให้กับเจ้าตัวและผู้คนที่เห็นเหตุการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ของเกมที่กำลังตึงเครียด ลินิเกอร์และอลันเชเลอร์นะครับอดีตกองหน้าระดับตำนานและนักวิเคราะห์ชื่อดังต่างออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับการกระทำของแฟนบอลกลุ่มดังกล่าวเสียงจากตำนานลูกหนังไม่ควรมีเสียงโห่สำหรับเทนต์พอดแคสต์ The Red It Football นะครับแกรี่ ลีนิเกอร์ยอมรับว่าเขารู้สึกขัดใจอย่างมาก ที่ได้ยินเสียงโห่ใส่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนตอนที่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนลงมาเป็นตัวสำรองมีเสียงโห่ดังมากมันทำให้ผมรู้สึกขัดใจผมไม่ชอบเลย ลินิเกอร์ก็ย้ำนะครับว่าเทนส์เป็นเด็กท้องถิ่นที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างและคว้าแชมป์มาหมดแล้วกับสโมสรการที่นักเตะตัดสินใจเรื่องเส้นทางอาชีพซึ่งเป็นชีวิตของพวกเขาไม่ควรถูกตอบสนองด้วยเสียงที่มีในแง่ลบเช่นนี้ นักฟุตบอลไม่ใช่ชิ้นเนื้ออยู่แล้วผมจึงไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนั้นลินิเกอร์กล่าวพร้อมกับแสดงความผิดหวังเล็กน้อยกับแฟนบอลบางส่วนในเหตุการณ์นี้ ด้านอลันเชเลอร์เองนะฮะก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งว่าไม่ชอบในการโห่ใส่ผู้เล่นโดยเฉพาะหลังจากที่ผู้เล่นคนนั้นได้ทุ่มเทให้กับสโมสรมามากแล้วผมไม่ชอบแบบนั้นเลยผมไม่ชอบที่แฟนบอลโห่ใส่ผู้เล่นหลังจากสิ่งที่เขาทำเพื่อลิเวอร์พูลเชเลอร์เข้าใจว่าเป็นเพียงแค่ส่วนน้อยแต่เขาก็ตั้งคำถามด้วยความผิดหวังอย่างเปิดเผยว่าใครก็ตามที่โห่เขาออกมามาเถอะนะผมหมายถึงจริงๆเหรอมันดูไม่ดีสำหรับผมการโห่ใส่ผู้เล่นท้องถิ่นที่เลือกเส้นทางอาชีพหลังจากทุ่มเทให้กับทีมมามากมายเป็นสิ่งที่เขาเห็นว่าไม่ดีเลยมุมมองจากเพื่อนร่วมทีมนะครับโรโบไม่ชอบเห็นเพื่อนถูกโห่อันเดียโรเบอร์สันเพื่อนร่วมทีมคนสนิทของเทนได้กล่าวถึงเหตุการณ์นี้เช่นกันแม้จะบอกว่าไม่สามารถไปตัดสินความรู้สึกของแฟนบอลได้แต่เขายอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องดีที่เห็นเพื่อนของคุณถูกโห่มันไม่ดีเลย เปิดศึกแย่งชิงลิเวอร์พูลโดดร่วมวงหวังผ่านหน้าอาร์เซนอลเพื่อคว้าตัวนิโก้วิลเลียมดาวเตะฟอร์มร้อนแรง ลิเวอร์พูลนะครับสโมสรยิ่งใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์อังกฤษได้เริ่มเคลื่อนไหวในตลาดการซื้อขายนักเตะโดยมีรายงานล่าสุดระบุว่าพวกเขาได้แสดงความสนใจและทำการติดต่อเพื่อหวังปาดหน้าอาร์เซนอลในการแย่งชิงลายเซ็นของนิโก้วิลเลียมปีกดาวรุ่งพุ่งแรงในวัย ยี่สิบสอง ปีของแอตเลติกบิลเบานะครับ ทำความรู้จักนิโก้วิลเลียมเป้าหมายเนื้อหอมนิโก้วิลเลียมนะครับกำลังเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เนื้อหอมที่สุดในยุโรปด้วยฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจทั้งในระดับสโมสรและนำทีมชาติเขาเป็นกำลังสำคัญช่วยให้แอตเลติกบิลเบาคว้าแชมป์โกปาเดเรเมื่อฤดูกาลที่แล้วและในฤดูกาลนี้ก็ทำงานโดดเด่นโดยยิงไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์จาก สี่สิบสี่ เกมพาทีมลุ้นคว้าโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเต็มตัว นอกจากนี้แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในคนพลทีมชาติสเปนชุดคว้าแชมป์ยูโรและยังทำประตูในรอบชิงชนะเลิศเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอีกด้วย อาร์เซนอลนำมาก่อนลิเวอร์พูลขยับทันที ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัววิลเลียมตามการรายงานจากเกแฮมเบลลี่นักข่าวสายตลาดการซื้อขายนักเตะอย่างไรก็ตามล่าสุดมีรายงานยืนยันว่าลิเวอร์พูลได้ทำการติดต่อกับตัวแทนของนักเตะแล้วเพื่อแสดงความสนใจอย่างจริงจัง การแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้มีแค่หงแดงกับปืนใหญ่เท่านั้นเพราะยังมีบิ๊กทีมร่วมลีกอย่างเชลซีนิวคาสเซิลและแมนซิตี้ที่กำลังจับตาสถานการณ์และอาจร่วมแย่งชิงอีกด้วย ปัจจัยชี้ขาดนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและค่าฉีกสัญญา แม้ตัวนักเตะจะเปิดกว้างสำหรับการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแต่ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการตัดสินใจคืออนาคตของแอตเลติกบิลเบาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งพวกเขากำลังมีโอกาสสูงที่จะทำได้สำเร็จจากการรั้งอันดับที่สี่ในศึกลาลิกาสเปน ปัจจุบันหากบิลเบาได้ไปเล่นในถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปก็มีแนวโน้มที่วิลเลียมจะเลือกอยู่ต่อกับทีมต่อไปทั้งนี้นิโก้วิลเลียมนะครับมีสัญญาผูกมัดกับแอตเลติกบิลเบาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีเงื่อนไขการปล่อยตัวอยู่ที่ สี่สิบเก้า ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกพร้อมจ่าย ด้วยพรสวรรค์และผลงานที่พิสูจน์ตัวเองในระดับสูงนิโก้วิลเลียมจึงถือเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจอย่างยิ่งและจะเป็นการเสริมทัพที่ชาญฉลาดสำหรับสโมสรใดก็ตามที่สามารถปิดดีลนี้ได้ช่วงซัมเมอร์นี้ ต้องจับตาดูว่าสุดท้ายแล้วทีมใดจะเป็นฝ่ายคว้าตัวดาวเตะชาวสเปนรายนี้ไปร่วมทีมได้สำเร็จนะฮะ จากปากโรมาโนลิเวอร์พูลซุ่มจับตาจาเรลฮาโตดาวรุ่งพุ่งแรงอาจักเสริมแกร่งแนวรับซัมเมอร์นี้ฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับผู้สื่อข่าวทางด้านตลาดการซื้อขายนักเตะยืนยันว่าลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดกำลังเป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำของอังกฤษที่กำลังจับตามองสถานการณ์ของจาเรลฮาโตกำลังดาวรุ่งอนาคตไกลจากอาจากอัมสเตอร์ดัมอย่างใกล้ชิดเพื่อพิจารณาเสริมทัพในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้นะฮะ โรมาโนเปิดเผยผ่านช่อง YouTube Channel ส่วนตัวของตัวเองนะครับโดยระบุอย่างชัดเจนว่าฮาโต้เป็นผู้เล่นที่อยู่ในรายชื่อเป้าหมายของทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีซึ่งแสดงเห็นว่าหงแดงได้หมายตาเซนเตอร์แบ็ก ในวัย สิบเก้า ปีรายนี้ไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญสำหรับแผนการเสริมทัพในแนวรับ จาโรฮาโต้นะครับได้รับการยกย่องอย่างสูงว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งพรสวรรค์สูงที่ดีที่สุดในยุโรปเขามีประสบการณ์ในระดับสูงอย่างน่าทึ่งแม้จะมีอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีโดยประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ของอาแจ็กซ์ตั้งแต่อายุ สิบหก ปีและกลายเป็นกำลังหลักของทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเอเรดิวีซี ลงสนามให้กับระดับอาชีพไปแล้วถึง หนึ่งร้อยเก้า นัดและยังติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ไปแล้ว หก เกมนะฮะซึ่งตอกย้ำถึงคุณภาพและศักยภาพที่โดดเด่นของเขาอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะจากเชลซีที่มีความสนใจฮาโต้เช่นกันนอกจากนี้อาแจ็กซ์เองก็อยู่ในสถานะที่ได้เปรียบในการเจรจาต่อรองเนื่องจากนักเตะยังมีสัญญายาวกับสโมสรไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ทำให้คาดการณ์ว่าจะมีการเรียกค่าตัวที่สูงพอสมควร เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของอาร์เนอ สล็อตต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้และการที่ชื่อของจาโรฮาโต้ถูกระบุโดยโรมาโนถือเป็นการยืนยันว่าเขาคือหนึ่งในเป้าหมายลำดับต้นๆที่ถูกประเมินค่าก่อนที่ตลาดการซื้อขายนักเตะจะเปิดอย่างเป็นทางการนะฮะ ต้องรับให้ได้ฟานไดเปิดใจกรณีเทนโดนแฟนบอลลิเวอร์พูลโห่สนั่น ทำใจยอมรับ เวอร์จิล ฟานไดนะครับประกันหลังทีมชาติฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลเผยความรู้สึกหลังเทนต์อเล็กซานเดอร์โนโดนสาวก The Kop โห่สนั่นในเกมเสมอกับอาร์เซนอล สองสอง เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เวอร์จิล ฟานไดเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมลิเวอร์พูลเปิดใจกรณีที่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนโดนแฟนบอลหงแดงโห่จากประเด็นที่เจ้าตัวตัดสินใจประกาศอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้แน่นอน รองเทนซึ่งเป็นเด็กท้องถิ่นและเติบโตจากศูนย์ฝึกเยาวชนสโมสรประสบความสำเร็จทุกอย่างกับเดอะเรดตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่และเตรียมเก็บเสื้อผ้าออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แบบฟรีเอเย่นต์ สำหรับจุดหมายต่อไปของอเล็กซานเดอร์โนยังไม่มีการเปิดเผยณตอนนี้แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมานักเตะก็มีข่าวพัวพันกับเรอัลมาดริดมาโดยตลอดและทำให้หลายคนคาดว่าเจ้าตัวน่าจะย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของราชันชุดขาว จากกรณีดังกล่าวครับทำให้นักเตะโดนสาวก The Kop นะฮะโหสนั่นในเกมที่ต้องสกัดเสมอกับอาร์เซนอล สองสอง ที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเรื่องนี้ฟานไดค์แสดงความคิดเห็นว่าผู้จัดการทีมพูดถูกต้องแล้วในเรื่องนี้ตอนที่นั่งแถลงข่าวว่าคุณไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าใครรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการตัดสินใจของเขาสำหรับตัวเขาและครอบครัวของเขาปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเขาต้องรับมือกับมันให้ได้เราในฐานะทีมต้องรับมือกับเรื่องนี้ ด้วยเช่นเดียวกันแต่ผมคิดว่าบางที เขาคาดหวังไว้แล้วว่าจะต้องเจอกับเรื่องแบบนี้เรายังมีอีกสองเกมและจากนั้นเราจะแยกย้ายส่วนเขาจะย้ายไปที่อื่นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเราอยู่ที่นี่เพื่อเขาอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าผู้จัดการทีมพูดเรื่องนี้ได้ดีมากๆคุณไม่สามารถตัดสินได้ว่าใครจะรู้สึกยังไงกับการตัดสินใจครั้งนี้เขาตัดสินใจไปแล้ว และเขาสบายใจกับเรื่องนี้และนี่แหละคือฟุตบอลเราทุกคนรู้ว่าอาชีพนี้เป็นยังไงบางครั้งนักเตะต้องตัดสินใจยังไงทำในสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับพวกเขาและครอบครัวของพวกเขาเขาตัดสินใจเพื่อตัวเองและเขาก็มีความสุขกับสิ่งนี้ เราต้องรับมือกับมันให้ได้สโมสรต้องรับมือกับเรื่องนี้และผมคิดว่าในส่วนของสโมสรสามารถจัดการกับเรื่องนี้ในแนวทางที่ดีมากๆก็อย่างที่ผมบอกเราเหลืออีกสองเกมซึ่งเขาจะต้องมีส่วนร่วมในการลงสนามผมมั่นใจว่าเขาจะลงเล่นแน่นอนเพราะเขาเป็นนักเตะที่สุดวิเศษและหลังจากนั้นเราจะกล่าวคำอำลาเขาฟานไดค์ระบุทิ้งท้ายนะฮะ สำเร็จเนี่ยมาร์ตินนี่ลั่นต่อยอดฟอร์มโหดเสมอลิเวอร์พูลสู่แชมป์ซีซั่นหน้า ต้องยกระดับ กาเบรียลมาร์ตินเนลลี่นะฮะแนวรุกตัวเก่งของไอเบเนียอาร์เซนอลกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมต่อยอดจากฟอร์มสุดยอดบรรเจิดในเกมเสมอลิเวอร์พูลช่วงสุดสัปดาห์เพื่อยกระดับผลงานและก้าวไปสู่การคว้าแชมป์ในฤดูกาลหน้า กาเบรียลมาร์ตินเนลลี่ปีกจอมพลิ้วแชมป์บราซิลของอาร์เซนอลให้คำมั่นสัญญาจะนำปืนใหญ่ประสบความสำเร็จให้ได้หลังสโมสรต้องอกหักไม่มีโทรฟี่แชมป์ประดับเกียรติยศเป็นฤดูกาลที่สามติดต่อกัน ทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าสร้างผลงานได้โดดเด่นในฤดูกาลนี้โดยพวกเขาไล่บี้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลิเวอร์พูลแต่ดันมาสะดุดในช่วงท้ายของซีซั่นทำให้โดนหงแดงผงาดคว้าแชมป์ไปครองในขณะที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทัพเดอะกันเนอร์โดนทีเด็ดปารีสแซงต์แชร์แมงเขี่ยตกรอบรองชนะเลิศไปอย่างเจ็บปวด มาร์ติเนลลี่เปิดใจว่าอาร์เซนอลจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหลังได้เห็นฟอร์มสุดยอดของทีมโดยเฉพาะในครึ่งหลังเกมไล่ตีเสมอลิเวอร์พูล สองสอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมกระตุ้นทีมต่อยอดจากฟอร์มที่โดดเด่นในแมตช์นี้เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จในฤดูกาลหน้า เราคงเห็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ครึ่งหลังในเกมเสมอกับลิเวอร์พูลสิ่งที่เราทำในการต่อสู้กับพวกเขาในครึ่งหลังมันน่าเหลือเชื่อมากๆความพยายามและทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมันยอดเยี่ยมจริงๆก็อย่างที่ผมบอกเราต้องการชัยชนะในเกมนั้นแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้แย่ เราเพียงแค่นำสิ่งดีๆหลายๆอย่างมาใช้และเดินหน้าต่อไปสำหรับฤดูกาลหน้าเพื่อพยายามพัฒนาตัวเองและคว้าแชมป์ให้ได้ปีกทีมชาติบราซิลซึ่งยิงหนึ่งประตูในเกมเสมอลิเวอร์พูล สองสอง ที่แอนฟิลด์กล่าวทิ้งท้ายฤดูกาลหน้าเจอกันใหม่นะน้องนะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าคนที่สิบสามพฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ